เป็นเบาตัวผนอมนิ่มทุกคนบางในสบเป็นแดงปรอยอยู hmm. <laughs> ่เอาบะระอย่างได้อยู่ขนมนี่แหะอยา้อยู่ระขนมบะเลเคยดาวตัวสบเปนแดงเนาะสบแดง้บะเละเคยสายบุญทุกคนใเซบมาแจขนมแห้งดีกน้อยเอาบะระขนมนี่เอาบ่เอาบ่เอาบ่ขนมไปนี่น้องล่ะได้ดายไรเหุยังไงนั่ยกินขนมอมยิ้มมา มชคมนเด็กเพนบออันนี้เพนบอเพน่อเนาะือบนปะเนาะไอกล่องบนะแซบบอมยิ้มนะแซบอมเล็กกันยิ้มแล้วว่าไอเพนไปน้ำมูเลยมหูฮะไปใเอาไปให้บอมาเอาบเลกับบอเป็นว่าสมัยดีน เจ้าสบายดีเจ้ากสือยังบอกอ้ก้อนอ้จะเอาขนมหมฮะบักโหลดฮะชื่อบักโหลดตีนเดียหลองดูลองได้บ้าขนมนี่ยังยังเอาจะกถงเลยโอ้ยได้ชงถงเออเอาถองเดียวไปยังล่ะเอางเดียวป่าองกินมีมงเดียวนะเอาถองเดียว อ่อเบลเลสิเปิดก่อนเนาะสิใหส่ผืนช่องทองเลยบวกเป็นคนที่ว่ากล้าว่าหานว่าเนาะเบลเลสิให้ตามเผืนสนองมาโดยโดยโดยตาผืนคอมาบ่เป็นสนองครัเโดยอ่านโอ้สี่เหรอลืมยกมือขอบใจเพิ่นน้ำแดงขนมเออมันติดกันเลยนะเนี่ยนั่นมาเป็นคู่เนาะเออขอหนบก่อนแม่ขอบใจนะแม่ขอบใจนกเอ้าว่ะสิเป็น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 หนกมาเป็นบ่เออเออเออยางอ๋อพี่ฮาน้องอยางออเห็นไเอาให้นี่เออคุนเอาได้เนยคุเอาด้คุณเอาได้ละ กูอาจจื่อยังกันมาไหนแม่ลแม่ลุกวะสื่อยังก็จานอะยืนหมฮะสืเป็ดสิบเป็ดอับปีห่เนีเออเป็นฮะบ่ชาอัยุบเ่างเฮียนอยู่บ่อนะน้องละเขางเฮียนอยู่บ่อืมยังบระนเขาเนาะเอมาไม่หได้เวลานมเนี่ย เออลี่เอ่คุณหนบอกเป็นอะไรคุณหน่อยลี่เบาเลเ็นน้องแลเออล่เบาเะมา้มาแมา้อยากเอาขนมมาไอยากเอาขนมให้นี่ยังสงล่ะเอสงเอาขนมยังสงเออเอามาจีกันนะอ้นเอยนกนกเอาอเป็นบ่เออใจเนนำเอ่อเอามาให้นะเนกมาโดยเออขอบใจเนน้ำเบริจาคให้เออเห็น ผมก็ยังงลบผมเป็นนบหนองเพิ่นบอว่าพันยังไปสองเฮียนเลยผูมาแล้วผูเต็มมาไปเติมมาในเม่นท่องล่ะพันหนาสีอายเนาะคือได้ผู้นี้มาหีตากล้องเออน่องละมาใช่ลล่ะจ้ามาไดรินชื่อยังงย่อยน่ชืสอไพโอตอบ้ดยคนมั่นใจเนาะเอาด้นผูุ้ณเี้ดูสบายดีเป็นอยุบน้องล่ะ ปูใจเรางโอ้โหสองถุงเลยจัง <laughs> ผู้ชายนี่นะผู้หญิงหรือผู้ชายจ้ังเอาผายเออสบายดีกันนยังสบายดีด้วยหนุ่มสบายดีสบายดีเออสบายดีเปาดีด้วยนี่น้องสบายดีดูด้วยนี่โดยสบายดีนุ๊กนี่แบบเด็กเป็นตาหักเนาะหนุ่มเงย็นนะบ่ขนมอยากกินอยู่บอสข้าจะเอาขนมนี่เอากระพุนใหญ่เห็ดจะได้เอาก่อนเอา เห็นอะไรด้ละเอาเอาเจี oh, ๊ยดอะไรได้เอาขนมนะขอเอาโรบอเลยวังไรขอเอาเอาเอาหนบมือเอาด้ล่ะหนบมือเอาด้ขอเนี่ยเออขอขนมเน่ยอาอลเเลยผูนี้้องหลาสุดป่ะ้องลาสุดป่ะคนน้อ่าบ่าบุฟินกับบอลกเอาห้ละหลาเออแล้วก็จุันิบถุยอย่างเนเาะถุุเป็นบ่ล่ะถุเป็นบ่ คือทนชีเดืยเพิ่นบอกกล่ามาเนาะมาแดลผูกเพิ่นกับสายคนอยู่อบลเลเห็นอยู่ทมอักระตุกทอมดันอยากไปหาเลยบลเลจะได้ย่างไปเนา ทาอฟซีเขายยางไปไปไหนขยันมดจังหวะมาเนาะรงขยันบอาเลยาดูบรยากขนมมจังหขนมาเสมป็นบบน้เออเดี๋ยบาเลกับจพายางไปคนละไปหาเด็กน้อยคนโมมาเห็นยังไงฉันนบอลลนเนาะโดยโดยว่าจะให้คนมาเต่าห้มงกันลจะแจกให้คนกับโมานาะรยัยขนมมเออกับโมุยกันเนาะนน่าสิอายเด้ยขางนทำบเนา่งพเคยเห็นเฮาเด้ยอื้ยเพิ่นบ่นคนนะ่นบ่ ไปตอพิดกัน <sympath> แ <is> ้สบายดีเด้อกี้าขนมเนาะไม่ใหญ่ไม่ใหญกิสบายดีจ้ะสบายดีโดยสบายดีไม่ใหญ่กินอะไรบ้าอไม่ใหญ่ก็อยากเนาะกินไส้ชาเล็กเนะอ้อเนายความใจไรเลยซื้อแม่ยังมาจานั่นนั่นเราจะปีเลเจังลูกเต่าจะไปใช้เพื่ออะลูกเต่าจะไปทำอะไร มมแล้วเขาไปป่าหมดเลยม่แต่่เนอะไรบ่เป็นบ้าวปชาจกู้ทางไบ่จ้กเลยปู่ผ่าอันนี้ร้านให่ใหญ่แล้วอย่างทางไปหาเงินหมดเลยไานเขางเียแล้วบคนนี่ือ้คือว่าีบบในกลไปลงกลมไปดบน้องล่าชื่อนละบน้องลาชื่อต้ต้ะอ่เอนะะม่ากินี่าย ดูวางว่าขนมเลยขนมไปม่หลกดเอาเลยอันี้เป็นเพื่อนของเจ้าเองบ่เพื่อนของแมงไงเพือนของแมหญงเพื่อนแม่นู้มนพูดยู่ไบอเออไปจต่ที่เห็นดอกซนี้เลยตู๊ซันนี่แล้วนี่โบอะซันนี่โบะแม่เออซัหนันเพื่อนวาทุกคน อยู่กันจะข้นน้อยๆนี้นะแม่เม่อไรลักจะทบกินหน่อยอ้เออนอนกันแน่ได้จะแม่แบบนี้ะนอนเลียนแถวกันไปเลยบอกแม่จะมาโอ้ยคือลูกขาดน้องคุณนะโดยโดยไปเห็นดอกลังน้อยๆน่ะอย่างก็ไปทวกผมจะสาภาษีบอกโดยคือผ่า่มผ่าแพร่กับมีบ่ จังได t อ่ะมาตุกเป็นเอามาตุกโอ้ยอุ่นอยู่บ่นี่นักแหล่เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นยามหนาวเนาะาบ่มีมก็บ่มีเออโดยโดยปัมือกล้องเามาจกนั้นอบคนอยพาไปเบิ่งนอเฮือนน่ะตะปดอืโดยโดยทั้งบสินอนทั้งเบิดน่ะอยู่กันจักคนทั้งเบิดเลย9 9คนแม่เออทั้งลูกทั้งหลานนําบรวมเบิดทั้งแม่ ทั้งูกทั้งแม่พอโมไม่พอพ่วงโออพอฝนเสียบอ่ดูแนวใดอเยอินอาเออเออโดยโดยโซ่โซ่ล้วปตัวอยู่สุว่างใหญ่ๆ้าไปมีใรนาไปโดยโซ่เป็นหุ่นหอลโดยรับแม่าไปนี่แม่กนเข้าไปโดยโซ่ิ่นมีอาพญติประจำตัวบ่ยังมาแลไวไปเป่ามองคนวันนีแต่เมื่อย อ๋อมีเตมื่อใหญ่ดิไปจะไปชอบเห็นเราเพื่อนแป๊บๆน่นี่งทนอืมหน้าคโดยโดยโดยบุกมัอนแม่มาข่ากันเสื้อค่าผ่าผ่าห่มเพม่อนทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็ย่ามหนาวเนาะบนหน้าสีอุ่นปันใดดอกด้วยด้วยด้วยลำบากกันวะเดี๋ยวลูกของอาเมได้จ้ะ ง่ายบัดแหล่งง่ายเป็นบ่าวประชาวเราโบเห็นโบได้อยู่น้ำเพื่อนไปหาเงินบ่ไปอยู่แบบว่าบ้านนั่นบ้านนี่เราโบมาใกล้เพื่อนไปห้างไปใก้โดยโดยเอาบอลชวนผัดผักจากลรงเดี๋ยวเพื่อนก็ส่งเงินมาให้ใส่อยู่บ่อไปกันเออโดยโดยอยู่ไปหาอะไรกินหาอะไรก็นอนโดยเขาหนามซัมปลาได้กุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่เออซื้อห้างอะไ้ก็ซื้อห้างอะไ้ก็ซื้อไปหมดแหละพอกินบ้านเรืองเขากินไป โดยแล้วทางแม่ได้เฮ็ดหน้าอยู่บ no? yeah, okay. ่แต่ละปีน oh, no. oh. uh. er ี่ไม่ไ e ด้เฮ็ดเนื่องจากว่าบ okay. ่มีคนพาเฮ็ดเนาะผัวกไปทางใหม่โดยโดยตอนนี้มาอยู่เฮือนแม่ใหญ่ค่่่ะเฮือนแมใหญโดยโดยการทักทายผมไปพูดใกล้กันพูดเรื่องของอะไรรึมือคืออยู่บ้านเดียวกันเนาะบ้านเดียวกันโดยโดยอืม อ่ะโอเคเสดร์เมเด้อโดยขอให้ยืดีมีแห้งเนาะขอให้ไม่ไงเศร้าไอวายเด้อโดยโดยบัดทางอ่ะแม่ตู้เห็นหงุ่มปะใชเห็นเห็นหงุหมเนาะหงุ่มเนาะไม่ได้จูบอันนี้เห็นก็บ่าแจงดอกมุมอยู่เนี่ยนี่หันบุญจังมุมอยู่ ลูกลานปุ okay. right, so ๊บตูไปได้ขนไหอ่นแหละปูบคลอไรกับบุอไล้ยินปันไดแล้วววาขอแล้วอ่อยากน้ลูกลานปุ๊บปล้วไนอยู่กันสองตายายแบบนี้ขาวนำสมปาแต่ละมือเห็นได้แบบนี้เห็ดกินเดงบอกลานละหนึ่งล่าหนึงไม่ได้นี่ล่าวนึง แ้ปูลูกัานพกเยพุกงมาทันแล้วนะบ่็ตะมุงเงินางเดียวน่ะไม่ไม่ไม่แตเนยหยาดเงิเดียวอยู่น้ำลูกน้ำล้านลูกลานพกตูกมาอือกก็นอนนั่นแหละใช่คนแน่นลานเจ้าอพคนนี้บ่เล่นเล่นเล่นนั่นนี่ร้านลพุกนาไป เนงานรับากิ่มาโอ้เปนเป็นเป็นสช้แล้วลูกจนัวแล้วเหนลูกลูกมลอภัวปาเดป้าัวปาัปารอปีละสปละบุัวจนใหญ่นจนใหญ่นปะจนใหญ่อนาแล้วเขาเฮียนยลูกแล้วนี่ไงเขาเขาไปเอง เือบ่หมักบ่หมักแข่งเฮียนบ่มรนเลยจักน้ำข่าวเข้าบวมเข้าบ่ไปเข้าบ่ไป ไปอยู่มือยาปวดะบิดนอยปวมือตะบิดบอกยังบ่เคยลงเคยลงไปแล้วปวดยาวันนี้บอกเป็นไดนเนาะเป็นใหญ่เป็นกอมขนมด้วยเป็นกินขนมบ่เลยม่ใช่หมแม่ร้านพูดว่าไนโดยอมลีบ่เนี่ยบอมอมไม่เบิ่งด้วยนะบ่ขอโทษร้านร้านา้ล็อกผีบ่

คือโย่ปากกมุ้งไปเนาะเนี่ยจะจับใชมือก็่บ่นแล้วก็มดกอกฝากมาใหญ่ใหญ่ก็อมไ้ใช้ปวดใชไมปวดได้ปวดได้ยังปวได้นี่ย้กคนกูื่อดมรบเชื่อ้าอยงนี้บมเอาเดมกับผมมีเขยผม่เนหนกมือเอานันกมือกนล่ะชื่อยังจัด เสือกบุ๊บกุ๊บกุบกุีบกุ๊บกุ๊บเุ้บกุ๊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 บรุ๊บกุ๊บกุ๊บก่๊บกุ้บกุ๊บรุ๊บกุ๊บกุ๊ยกุ้อยุกุใหญ่เป็นาวเนาะ๊กอยู่อดไปได้ใช้เงินกยากเ ขอบคุณนะค,ณนะคือเบลี่อยู่หลอไทยน้องหลา่าเอ้ยมาเอาผนะลักขนมนะผักมาได้เส้นไหมต้าัวองยาก้ไโดยจากปีได้เมตูนี้จกเกลืบัจักจปีอือ่าฮึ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 อึฮนนึฮอฮออึฮึฮเฮึฮ้ฮึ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 ฮน เงื่อของแม่ตู้บ่หนิเออเราดังเลยเราคนเราดังค่อยเราคนอ้เพิ่นบ่ค่อยได้ยินเนาะเออได้ยินโดยโดยกินข้าวเที่ยงแล้วมื้อนี้อ๊กินข้าวเที่ยงแล้วบ่กินแล้วโอ้ได้ยังกินกินเนียนมะแป๊เนียนเนียนมะแป๊บแล้วมะแตงบ่เออแซ่บบ่กอแซ่บก็ได้แหละโดยโดย อยู่เฮือนกระไพมวันนี้คือาดคนแนานอนออืออือันนั้นพอตู้เนาะนะโดยพอตู้ไปเห็นห้องบอก้องปีเลโอ้เดีโดยพอตู้จ้ตปีแล้วโอ้ยมันชปีเลยะโอ้โดยโดยแต่ว่าทางตานี่บไปเห็นห้งได้ประมาณสองปีเนาะโดยโดยน้งหวังบป่งยกนี่โดยโ่งยกยอสในบ้าน โดยแต่ย like ังเห็นหุงอยู่เห็นบพ่อตาีจำใหม่จำาันังเขาอ่มาขึ้นมาบาหยุดเนี่ยพอเพตันอย่างคนเดียวบเห็นหุ่งเลยบ้านอ้ยแซ่ได้ขนมมาเลยคนนี้บกลยังเห็นแค่หลานเพิอตอนนี้ทางบาเลเพนเนาะก็ได้แจกขนม ให้เด็กน้อยเกือบบททุกคนแล้วทุกคนเด้อันนี้ก็สิเป็นเฮือนของแม่ตู้เอ่อแม่ตู้อีหยากกัางเกาะซาลอนบ่ได้ถามซื้อเพิ่นทุกคนนี่ก็สิเป็นเฮือนของเพิ่นเนาะเฮือนตั้งแต่คาบโบราณทุกคนเลยเ,เพินเน่น,น,กน,พนก็นอยู่กันได้คนเนาะนใส่ก็นี่เลือนตอนนี้มาแล้วอันไหนก็ะนี่ดูหน้อยนี่นนนนอันนี้อนนของประตูที่ตาเป็นดวงตัวนี้อ,นอืนนอโดยโดย คือกีนีนะซาลา้อยว่าพิษเลยทุกคนเลยอันนี้สิเป็นเพื่อนของโพต้กับเมต้ที่ว่าเพิ่นโบเห็นหุงอ่าทุกคนเบิงเอียงอันลังค่าเพิ่นกาเป็นอันกระสอบเบอาะพายางเบาะอันนี้ทุกคนประมาณนี้ทุกคนเลยป้าเตยแล้เป็นสิอยู่กันจังได้แบบนี้เนาะกางๆๆคำกางขึ้นมานอนเอาได้เกาะนี่อันนี้คือเพื่อนเห็ดยังบ่ท่านเด้่ยนอนสนก อันนั้นสิเป็นภัยยาด้อทุกคนเด้อนั่นนะภัยยาก็ภัยยาก็เก่าเนาะออคันว่าฝนตกผ้าอ่แปลว่าฝนตกผ้าดังเนาะหรือว่าลมแรงมานี่ก็คือเป็นตาย่านทุกคนเลยเอาเอาในหมัดสาลาหน่อยเขาเอิญมาเคลือนี่นะเครือโบโบ่เอิญมาเครือบ่อีหยังอืทุกคนนี่ทุกคนประมาณนี้ทุกคนสองตาหยาอยู่ บ่อคือสมดมบ่อยังบบท่านเรียกุกคนด้ไพ่หยี่เพื่อนนี่กะคันไว้สื่อแทกกะบู้วาตอนนี้ไพ่หนึน่งถลารเนาะอันนี้น่ะจะเป็นของเก่าเลยทุกคนเดินนี่นะคันว่าหอดยามฝนเนาะฝนตกลงมานีหน่าซีฮะมันหัวเนาะสนุกเพามันสิกันฝนบ่าได้ตีอันนี้นะ โดยโดยกอง,งสนุกอ่อนพเพลยียล <laughs> อยสงบตอนนี้ทางสารหน่อยก็ได้คุยกับแม่ตู่กับพ,พ่อตู่เพิ่หน่อยนึงทุกคนเลยเพราะว่ายอยู่กันหลายคนเนาะอันนี้ก็สิเป็นเฮือนของเพิน่นก็โอเคเนาะทุกคนเน้องมื้อนี้สารหน่อยก็มาบ้านศรีวิไลพี่เด้อทุกคนได้มาพ้อมทีมงานคือเกามาแจกขนมให้เด็กน่อยแล้ก็มาผู้ดีมาเห็นแม่ตู่น้าเนาะก็เลยทายแม่ตู่เข้าน้าแต่ว่า สาลาน่อยก็หากระหูว่าอันนี้จะเป็นหลังนี้นะเป็นเฮือนของแม่ตู่ทุกคนเลยกับพ่อตู่เพิ่นเนาะ,ะโดยอ่ะโอเคเนาะมื่อนีาสาะน่อยก็สิคอโจ๊ะคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อไว้อ่าเจอกันในคลิปหน้าเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก่อนอื่นเนาะสาราหน่อยกขอ็ขอขอบคุณเอฟซีทุกคนที่ว่าบังคิบของสาราหน่อยตั้งแต่ต้นจน,นจบเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บไหม่ไรความไข่ไหม่มีเด้อทุกคนเดอ้อปีใหม่เข้ามาแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆหม่เข้ามาในชีวิตเนาะเงินคำกับเกี่ยวขอให้ได้มาเทมาเดอ้อเอฟซีทุกคนโดยสาราหน่อยก็ขอ,ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี